เจ๊อ้อยนะคะ พิงพิง Channel มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เจ๊อ้อยจะมาผัดสะตอใส่น้ำพริกเผานะคะ สะตอน้ำพริกเผาก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ทุกคน
นี่นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ของ โอ้ย กุ้งนะคะ น้องน้ำถืออันนี้อะไรบอกด้วย
อันนี้คือหอม หัว
หัวใหญ่
หัวใหญ่ พริกหยวก
พริกแล้วก็
แล้วก็
ต้นหอม
ต้นหอม
แล้วก็นี่คือซุปคนอ
ซุปไก่ เออ ซุปคนอ
แล้วก็นี่คือ
พริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผา นี่ก็คือสะตอนะคะ
นางเอกของเรานะ
นางเอกของเรานะคะ
กดติดตาม กด Subscribe ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะ นอนละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมก่อนนะจ๊ะ กระเทียมค่ะ แล้วเราก็จะผัดกระเทียมให้มันหอมเนาะ ลูกจะเป็นคนชิมเนาะ
ใช่
เราก็จะมาเอา เราเอากุ้งใส่ผัดให้มันสุกก่อน <laughs> เพราะว่าน้ำพริกเผามันสุกอยู่แล้วเนาะ โอเค เอากุ้งใส่ก่อนนะคะ น้ำพริกเผานี่มันสุกอยู่แล้ว เราก็จะผัดกุ้ง ตอนนี้กลิ่นกุ้งมันก็จะหอมแล้วนะคะ ต้องผัดกุ้งให้สุกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวจ้ะ มันจะคาวนะจ๊ะ ผัดสะตอใส่กุ้งนะคะ น้ำพริกเผานะคะ อันนี้เชฟนะคะเนี่ย เชฟทำให้นะคะ P&O Food and Drink จะดูได้ตรงช่องพิงพิง Channel นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็จะใส่ น้ำพริกเผากันแล้วนะคะ น้ำพริกเผากันนะคะ กะพอประมาณนะคะเดี๋ยว เราก็จะใส่ประมาณ
หอมมากเลยจ้า
โอ้ หอมละจ๊ะ
ใช่
เดี๋ยวจะให้ชิมนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำพริกเผาเราต้องคลุกเคล้าแล้วนะคะ
ใส่พริกเผาไปยังจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้ะ ใส่น้ำพริกเผาเสร็จแล้วก็ใส่สตอแล้วจ้ะ
หอมมากเลย
เดี๋ยวรอสักครู่ นี้เราก็ผัดแล้วนะคะ เข้าสู่ในการผัด
ขอดูหน้าคนผัดหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> แล้วขอดูหน้าคนแถมหน่อยได้ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าให้มันขลุกขลิกนะคะ การจะใส่น้ำเราต้องใส่น้ำให้สะอาดนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดโควิดตายเรียบ
น้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
น้ำอะไรก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้สีสันเริ่มมานะคะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะพอแล้วจ้ะ น้ำปลาก็ใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาให้ น้องน้ำชิมกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
จะชิมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่นี่โชว์เนาะ น้ำช้อนอ่ะ
เอาส้อมใส่
ชิมดูสิจ๊ะ มันจะซ้ำอย่างอันนี้กินน้ำมาก่อนค่ะลูก
ส้อม โอเค
จะกินกุ้งเลย
ใช่ ชิมกุ้ง
แซมกันค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ โอเคเลยนะคะ ตอนนี้ปิดแล้วนะคะ น้องน้ำ เดี๋ยวย่าจะตักให้ก่อนนะจ๊ะ
ว้าว
ว้าว
น่ากินมากเลย
มันอะไรมันจะน่ากินขนาดนี้นะเนี่ย
เรามาชิมกันเลยค่ะ ชิมเลยนะ
แย่ว่าตัวเองเอา
ฮะ
ใหญ่ไปหรือเปล่า ช้อนอย่างนี้สิจ๊ะ
ชิม อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริง
ลองไปทำดูนะคะ
ๆ ลองไปทำดูกันนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวให้ป้านิดชิมอีก ถ้าไม่เชื่อกัน ป้านิดชิมนะคะ
อร่อยค่ะ
อือหือ อร่อยอร่อยกันทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ให้ทำกินกันได้เลยนะคะ ก็คือ กุ้งผัดสะตอน้ำพริกเผานะคะ ดูสีสันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือสีสันในการผัด นี่สีสันในการผัดนะคะ โอ้โห น่ากินขนาดไหนเนี่ย เห็นนะคะน้องน้ำ
อร่อยมาก
<laughs> น้องน้ำก็มาแต่กินค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
Next คลิป next คลิป
บ๊ายบาย บาย.